สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพวกเราพาหลานๆไปเซอร์ไพรส์ตากับยายที่ประเทศไทยนะคะ ก็ ฝากให้ทุกคน อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายด้วยนะคะ จ้า ไปหาตายายที่ไทยนะคะ หมิวทำข้าวเหนียวแล้วก็หมูทอดนะคะ เป็นเสบียงที่สนามบินด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้สคิปโคนะคะ สนามบินที่เนเธอร์แลนด์คนแน่นมาก แล้วก็แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะรอแถวนานไหมในการเช็คอินนะคะ ก็เลยทำข้าวเหนียว หมูทอดไปให้เด็กๆ แล้วก็ตัวแม่เองด้วยนะคะ มิลานะยิ้มหวานหน่อยค่ะ จ้า เจเดนจะไปไหนครับ ไปสนามบินแล้ว แล้วหนูจะบินไปไหน
จาก
ไปไหนครับ
ตากับยาย
ไปหาตากับยายที่ใต้
ใจหลัง
ใต้ลานประเทศไทยนะคะ อันนี้ค่ะเสบียงของเรา เพราะว่า รอนานมาก Welcome to Thailand. พร้อมไหมหาตากับยายยัง พร้อมยัง เนี่ย เนี่ยนะ พร้อมไหมหาตายายยังเนี่ย
โอ้ โอ้ป๊า
Oh. Papa?
ป้าป้าพร้อมไปหาตายายยัง
Wat hè?
ใครเบื่อนะชนเอาเด้อ
Kapot.
<laughs> ป้าป้าก็พร้อมแล้วลูก
หมอ
แม่ก็พร้อมแล้ว แม่ก็พร้อมแล้วค่ะ
ไอ้ บ้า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  บ้าบ้าบ้า
Nee, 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 nee.
ถึงแล้วอย่ามากเหรอ ถึงแล้วตายาย <laughs> อยู่บ้านไหม น้องเวียตู้จ้ะ นี่มันก็มา
สวัสดีครับ
ได้แล้วลูกว่าจะแมววันนั้นน่ะ ฮะ
เซอร์ไพรส์
ไอ้นิว น่าแล้วลูกว่าจะแม่วัน ไอ้หนู
ยาย
โย่
เซอร์ไพรส์ ไม่ได้มาค่ะปีใหม่มาแล้ว
ลาแม่
ไปหายายลูก
ช่วยหาตา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพ
เซอร์ไพรส์
Bye.
รส์ เอามาก้มนี่ไม่บอกมาเป็นหยุดมาได้
Bye. Lekker.
อะไรอ่ะโทรหาตาดิไอ้หนูโทรหาตาโอ๊ย
ยายจะโทรหาตา
พรุ่งนี้ป้าเมย์จะมา น่าล่ะ ยาย ตามา
ไม่ได้กลับบ้านมาตั้งสองสามเกือบสามปีโอ้บ้านเปลี่ยนไปตั้งเยอะ มีโซนดอกไม้ด้วยคุณยายทำโซนดอกไม้บ้านใครครับ
อยู่บ้านยาย
ยายอะไร ยายมวนแล้วตาอะไร ตาไม้
เป็ดเต็มเลย
สวัสดีค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมยาย
เซอร์ไพรส์ดิ
ชอบไหม
ชอบ แต่แกไปได้แปด ได้ละแต่
ยายโทรหาตานะคะ
ทำไม มีพ่อผู้มาหาที่บ้านนี่มาเร็ว เออตัวแน่ มาด่วน ฮะ เจเดนเจเดน เออ เจเดนก็มีแล้วแน่มาแล้ว โอ้แต่แกแม่ เต้ นะเอ้ยนี่ นี่ตาตาเรียกตาตาก่อน เรียกตาตาก่อน ตาตา จะไปบวชพระไหมพรุ่งนี้บวชพระ <laughs> เอามาเลย โอเค
<laughs>
เออสวยสวย
สวยไหม
ฮะสวย
อืมสวยเห็นไหม
ยายทำสวนยายไม่มีเวลาว่างค่ะยายทำสวนอย่างเดียว
ไปเที่ยวนี่
เออใส่เสื้อโทนสีฟ้าเหมือนกันเลยนะสามคนเนี่ยเอ้ยโหใส่เสื้อลังอ่ะยายโชว์ความเซ็กซี่อีกแหละ <laughs> มีแล้วนะ happy ไหมคะ โอ้โหชอบเล่นทรายสนุกกันเลยนะ บ้านยายมีทรายเยอะเลยจะเล่นสนุกไหม
นี่แม่น่ะแม่ไปแพ้เป็น
ก็แพ้เป็นนิสุกิสายไงลูกเอ้ยแม่เดี๋ยวมันกระจ่าง
โอ้แม่มาได้แม่
อืมย่าบ่ได้มาด้วยบ่มีวันหยุด แม่หนูชอบสวนต้นไม้แม่มันดูห่มดิ What ย่า เออ
โอ้
ยายเจอ
ข้าตา
หลานสาวครั้งแรก
Grappig toch? Even kijken zo.
จะมาแปลงมาได้เพียวเพียวแบบลงห้องแง้ม
มันเป็นทางแล้วก็เพี้ยว <laughs> เซอร์ไพรส์ไง
เออ
เซอร์ไพรส์ไง
นึกนึกทุกวันนี้ว่าสิ้นปีสิ้นปี
<laughs> เซอร์ไพรส์
แล้วมีว่าจะคืนเมื่อก่อนไปหาแม่ร้องไปมี หน้าข้าแป้ง
จ้าลูก
มามาตามมาแล้วตาตาตามมาแล้ว
ตาลูกตา ตาลูกตา
ตาตา
ไม่สนใจเล่นแต่ทราย
ตาตา ตาพนมยายคอย ยาย ยาย
ไม่กลัวลูกไม่กลัวไม่กลัวลูกตาขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ลูก
แต่เราแม่มา
แล้วแม่ ยังยังบอกยังบอกลงแน่
เซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์
ถ้าบอกล่วงหน้ามันก็จะบอกเซอร์ไพรส์ไง
เออ
ดีใจปะ
เห็ดหมดเลยแกเห็ดเอากินคือบะหมี่กินปะบด
มาเป็นหางมาได้กินเฮกกับมาเป็นหาง
สนุกไหมลูกแม่กลัวมดแดงไฟตลาดประเดี๋ยวนี้นะ
เออบ้าหารแล้วแถวนี้บะหมี่จะละ
ก่อน
จะเล่นเล่นนะ
เดี๋ยวชอบ
จะเล่นเล่นตะกี้ทรายเล่นตะทราย หนูกลัวบ้ากลัวดำเหมือนตาไหมไม่กลัวหรอกเนาะ
แล้วเนี่ยประมาณใต้นี้ กะปิ กะปิยอดเลย ดูรองเท้าเป็นอะไรคาบรองเท้าแล้ว ดำแถวคาบรองเท้า
เจเดนยายอะไรเนี่ย
อร่อยอร่อยนะอร่อย
ป้อนยายไม่ใช่ป้อนยาย
อร่อยนะอ๋อ อ๋อ โอ้
เป็นป้อนแต่แต่นะเป็นไม่ได้ป้อนปอม
อ่าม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 า อืออร่อย อืม เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอูไปค่ะ
ๆเบาภาษาละอ่อน
ป้อนยายนี่หนูป้อนยายโอ้โหยายอร่อยจังเลยอ่ะ ตัวเละจะได้ อร่อยนะ อืม เอออร่อยอ่ะหนูอร่อยไหม
ทำมือยังไงนะอร่อยอ่ะ
ทำมือยังไงอร่อยอ่ะอืมอืมอย่างนี้เหรออืม
มีลานะโอ้โห มีลานะ จะเด่นไม่อยู่ลูกจะเด่นไปเที่ยวกับตา
เดี๋ยวพี่จะได้มา
มีลายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ลานะ
แสดงตุ้มหูอย่างเงี้ยจะได้ปะ
เอาอะไร มันหายเองโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขี้หมูกเยอะ นะ
ผมหน้า แล้วยิ้มหวานยังไงคะยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหนูมีความสุขไหมเจอยายมีความสุขปะ
ดูสั่งขี้หมูก
ฮะอืมยิ้มเอ้า
เนี่ยดำเป็นเขตเลยเห็นไหม
เดี๋ยวแดดไง
อันนี้ขาวอันนี้ดำ
Malai.
มาลาย
เออเออมาลายนี่ป๊าป๊าว่าหนูมาลาย
ลานะ นายิ้มนายิ้มแม่ด้วย
Malaina.
มาลายนะอ๋อชื่อใหม่นิวน้ำ
อ๋อมาลายนะ
มาเบานะลูก
Ai, ai. Zachtjes, hè?
รูปเอาอย่า
Zachtjes. Ja, ai, ai, ai.
จะได้สนุกไหม
Cuckoo.
สนุกปะ สนุกไหม
Ja, ik kan lekker buiten blijven lopen, hè? Niet koud. Misschien dadelijk met Chris. Ja, niet.
หนูอยู่บ้านตาอะไร
ตามัว
Hoe warm, hoe warm is die uit s'avonds?
ตาอะไร
ตาไม่
ตาไม้แล้วยายอะไร
Hè?
ใจมัว
เย้
Hoe warm is het eigenlijk s'avonds?
หืม
S'avonds. Kun je niet slapen?
<laughs>
Nee, maar.
ออม เจเดนไม่เหลือเลยหลับเลยเพลินตาไปนั่งสำล้อชอบ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ